ครับวันนี้เรามาดูองค์ประกอบและวิธีใช้งานของรถ3 ล้อ PANDA BIKE 151กันครับ ตัวนี้จะเป็นดัมไฮดรอลิกครับ ครับตัวแรกจะเป็นสวิตช์เปิดปิดกุญแจครับ ส่วนสวิตช์แฮนด์ข้างซ้ายตัวแรกจะเป็นโช้คใช้ในกรณีที่เครื่องเย็นสตาร์ทติดยากครับ ตัวต่อไปเป็นสวิตช์ไฟสูงต่ำ ตัวถัดไปเป็นสวิตช์ไฟเลี้ยวซ้ายขวา แล้วก็ตัวถัดไปเป็นสวิตช์แต่ ส่วนตัวนี้เป็นคันคลัตช์มือ ในส่วนของข้างขวาตัวแรกจะเป็น off run ครับตัวต่อไปเป็นสวิตช์เปิดปิดไฟหน้า แล้วก็สวิตช์สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ส่วนตัวไฟหน้าจะเป็นระบบ LED ครับ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนนะครับข้างใต้ ตัวแรกจะเป็นคันเกียร์ slow ตัวถัดไปจะเป็นคันเกียร์เดินหน้าถอยหลัง ตัวนี้จะเป็นคันเกียร์แปรใช้เฉพาะตอน ยกดัมอย่างเดียวครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันเกียร์เท้า5เกียร์เดินหน้า5เกียร์ถอยหลัง ในส่วนของข้างขวา ตัวนี้จะเป็นคันเบรกเท้า ตัวถัดไปจะเป็นคันเบรกมือครับแล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัวบังคับ ดัมขึ้นลงครับ ในตัวของตัวเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องเบนซิน4 จังหวะ150 ซีซีสูบตั้งครับ ตัวตั้งมันจะสามารถบรรจุได้มากถึง13 ลิตรทำให้ใช้งานได้อย่างต่อเนื่องครับ ในส่วนของระบบขับเคลื่อนช่วงล่างนะครับ จะเป็นระบบขับเคลื่อนโดยเพลาท้ายมีเกียร์ slow หน้าเพลาครับ ตัวแหนบจะมีความหนา7ชั้น แต่จะมีขนาดใหญ่กว่า ตัวธรรมดาทั่วไปครับ ในส่วนของหน้ายางจะเป็นดอกรถไถขนาด 5.00 12ครับ ต่อไปจะเป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ ตัวแรกจะเป็นปั๊มน้ำมันไฮดรอลิก แล้วก็ตัวต่อไปเป็นเกียร์แปร แล้วก็กระบอกไฮดรอลิกครับ แล้วก็ ถังน้ำมันไฮดรอลิก ต่อไปเรามาดูวิธีการยกดัมไฮดรอลิกกันครับ ขั้นตอนแรกเปิดสวิตช์กุญแจ แล้วก็สตาร์ทเครื่องยนต์ครับ ส่วนต่อไปเป็นคันเกียร์เดินหน้าถอยหลังให้อยู่ในตำแหน่งของเกียร์เดินหน้า แล้วก็เอาคันเกียร์แปรขึ้นครับ แล้วก็เข้าเกียร์ตัวเครื่องยนต์ แล้วก็มายก คันยกบังคับไฮดรอลิก แล้วก็ช่วยเร่งเพื่อเอาตัว ดัมกระบะขึ้น ในกรณีที่เอากระบะลงสามารถดึงคันยกกลับได้เลย ในขณะที่เครื่องยนต์ ดับก็เอาลงได้ ต่อไปจะเป็นวิธีการดูแลรักษาในส่วนของตัวรถกันนะครับ จะเป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง รุ่นนี้ใช้น้ำมันยี่ห้อไหนก็ได้ครับ มีขนาด1 ลิตร เราใช้บล็อกเบอร์ 17เพื่อคลายน็อตถ่ายน้ำมันเก่าออกครับ ต่อไปเป็นการเปิดฝาการวัดน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำมันเครื่องใหม่ ต่อไปจะเป็นการดูแลบำรุงรักษาระบบขับเคลื่อนช่วงล่างกันนะครับ คอยตรวจน้ำมันเกียร์ควัก น้ำมันเกียร์เป แล้วก็น้ำมันเฟืองท้ายครับ ในส่วนของตัวเกียร์ควัก เราเปิด ฝาการวัดน้ำมันเพื่อที่จะตรวจเช็คน้ำมัน แล้วก็เติมน้ำมันอย่าให้ขาดครับ ตัวถัดไปจะเป็นเกียร์แป เปิดการวัดเพื่อที่จะตรวจเช็ค น้ำมันและคอยเติมอย่าให้น้ำมันขาดครับ ในส่วนของระบบเฟืองท้าย ใช้ประแจ ใส่น็อตเบอร์ 14เพื่อที่จะถ่ายน้ำมันเก่าออก ในส่วน